ติดตั้ง Cruise Control Hilux ตัวนี้เป็น Z Edition ครับ ลูกค้าถามต้อง test เปล่าไม่ต้องครับ ตัวนี้ติดเสร็จใช้ได้เลย เพราะอะไร เพราะว่ามันมี ECU ในการ test อยู่แล้วนะครับเขาเรียกว่า CAN Bus ID2 เนี่ยตัวนี้ ODB2 เนี่ยสามารถเช็คได้นะครับ ซึ่งตัวรถเนี่ยถ้าเผื่อเช็คแล้วไฟไม่กระพริบแปลว่าสัญญาณสมบูรณ์แล้วนะครับ ผมจะไม่ได้เอาลงถนนทุกคันนะครับ ตอนนี้นะครับ ถ้า on กุญแจนะครับ ก็กดอย่างนี้ จะ on มีสัญลักษณ์ขึ้นนะครับ ถ้าไฟ cruise กระพริบแสดงว่าการติดตั้งไม่สมบูรณ์นะครับ แล้วก็เวลาล็อกก็กดลงล่างล็อกจะขึ้นคำว่าเซตที่จอนะครับ ถ้าความเร็วถึง ดันขึ้นเร่ง ดันลงรถดันหาตัวยกเลิกแค่นี้เองครับ พวกปุ่มพวกอะไรก็สามารถติดได้นะครับ แต่ถ้าเป็นรุ่นนี้เนี่ยต้องใส่สไปรัลใหม่นะครับ ครับผม โอเคครับ